จริงๆแล้วอะทุกอย่างในบ้านเราอะค่ะอันนี้ฟังมาจากหมอช้างนะคะฟังมาจากหมอช้างจริงๆแล้วอะที่ท่านได้มาอยู่กับเราที่บ้านนะคะเขาเรียกว่าดวงดวงของเราอะไปจูนกับท่านได้เราถึงได้มีองค์มาอยู่ที่บ้านแล้วบางบางบาง,บางองค์ล้างไปแล้วบางองค์ยังมีฤทธิ์อยู่เพราะอะไรเกิดจากหนึ่งเรามีท่านแล้วเราไม่พูดคุย เรามีท่านแล้วเราเห็นท่านเป็นบางอย่างที่วางไว้เฉยๆทําให้ท่านหมดลทธิ์ไปในตัวท่านจะไปอยู่กับอ่าองค์คือคืออ่าอันนี้เป็นความเชื่อเนาะท่านมีกายท่านมีร่างทิพย์กายทิพย์จิตทิพย์ท่านสามารถแบ่งตัวเองออกเป็นล้านล้านดวงอะคะ่ะทุกคนเหมือนเหมือนสมมติว่าคนที่บูชาได้อะจะมีดวงจิตของท่านไปอยู่ด้วยนะคะในขณะที่เราขอร้องขอส่งบุญ ดวงจิตของท่านจะสว่างขึ้นมาให้สังเกตนะว่าทําไมคุณขออะไรไม่ค่อยได้แล้วก็ให้สังเกตนะว่าทาไมบางบ้านขออะไรก็ได้อ่าหนึ่งหนึ่งองค์เทพนะคะ,ท,ะท่านจะมีร่างท่านจะมีร่างทิพย์กายทิพย์จิตทิพย์อ่าเป็นล้านล้านดวงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณส่งบุญจิตนั้นจะสว่างแล้วจิตนั้นสมมุตินะคะ,ะคูยกตัวอย่างเนาะสมมติวันเนี้ยครูอ่าพาพ่อแม่ไปกินข้าวยกตัวอย่างเลยนะ พาพ่อแม่ไปกินข้าวแล้วในระหว่างที่ท่านกินอรอยอร่อยแล้วท่านบางครั้งท่านลืมวอวยพรเราหรือบางท่านบางครั้งท่านวอวยพรเราก็ตามในขณะที่เราเห็นท่านกินอรอยอร่อยในขณะที่เราเห็นท่านมีความสุขให้เราอะค่ะนึกถึงบุญที่เราทําเดี๋ยวนั้นเลยขอบุญที่ข้าพเจ้าได้พาพ่อแม่มากินอาหารที่อรอยอร่อยได้ดูแลท่านส่งถึงทันทีเลยนะต้องทันทีอะเขาให้ส่งทันทีสิ่งที่ป,ป่ะค่ะจะได้รับ ภายในไม่เกินกี่นาทีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทําบุญอะไรก็ตามที่มันเกิดรู้สึกว่ามันเป็นบุญนะคะให้ส่งบุญทันทีถ้าเราไม่ส่งละ่ะบุญนี้จะส่งไปไว้ที่สวรรค์นะคะเขาเรียกว่าเป็นการไปสะสมสเสบียงบุญที่สวรรค์แล้วได้คุณจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อถึงเวลาอันควรนะไม่ใช่ว่าบุญที่คุณทาอ่ะคุณจะได้ทันทีได้รับทันทีไม่ใช่ค่ะไม่จริงค่ะนะคะอันนี้ฟังมาจากผู้รู้นะ ให้รู้เองรู้ไม่เป็นรู้ไม่ได้ศึกษามาเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเวลาเราทําบุญให้เรานึกถึงองค์เทพเลยส่งให้ท่านเลยอย่าไปเสียดายแต่ไม่ต้องเบิกบุญพุ่มเพลื่ออย่างที่ครูบอกนะคะเบิกบุญให้เป็นใช้บุญปัจจุบันให้เป็นแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไวมากแล้วใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไม่ว่าจะเป็นอ,องค์พระคุณดูแลท่าน เบอร์ไหนท่านก็จะให้พรคุณเบอร์นั้นคุณละทิ้งท่านเบอร์ไหนคุณก็จะถูกท่านละทิ้งคุณเบอร์นั้นเช่นเดียวกันอยากจะบอกทุกคนนะวันนี้ถ้าคุณจะเบิกบุญได้คุณต้องส่งบุญให้สิ่งที่คุณอะ,อะหมายถึงว่าถ้าตัวคุณอะคะอยากได้อะไรคุณก็ต้องให้ไปก่อนนะคะนะเหมือนครัวค่ะครัวส่งบุญจน เนาะพี่วเนาะแม้ว่าเราจะทําบุญอะไรเราจะชอบส่งบุญแล้วเราอะ่ะก็จะชอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอ่ะค่ะอยู่ในที่ที่ดีๆสะอาดสะอ้านแล้วเรารู้สึกอะค่ะว่าท่านมีตัวตนพูดกับท่านคุณดูนฮะเงินมันงอกได้อะ่ะคุณ ครูก็ไม่รู้ว่าครูจะอธิบายพวกคุณยังไงนะคะเฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะยังไม่เชื่อถ้าคุณทํามันไม่มากพอคุณอาจจะยังไม่เชื่อถ้าคุณยังทําในสิ่งที่ครูบอกอะ่ะยังไม่เต็มที่พอลองดูนะคะใครมาเจอครูคนนั้นโชคดีนอกจากคุณจะได้เรื่องงานขายครูเชื่อว่าสิ่งสําคัญกว่างานขายคือการทําจิตเราอะคะ่ะให้ดีก่อน วันนี้คุณอยากขายดีอยากขายได้อยากขายปังอยากรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแต่จิตใจคุณยังเสื่อมอยู่เลยคุณยังชอบนินทาว่าร้ายหรือคุณชอบว่าคนหรืออะไรจิตเรามันยังไม่สูงพอที่มันจะได้สิ่งที่สูงทุกคนคะเงินและทรัพย์หลักหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านคุณคิดว่าคนมีบุญบารามีไหมต้องมีเพราะฉะนั้นคุณทุกคนเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารามีเพื่อให้เราได้คู่ควร ครูไม่ได้เป็นคนแบบโอ้มีบุญบารมีสูงสง่งไม่ใช่แต่ครูมาสร้างนะทุกคนครูเป็นเหมือนพวกคุณทุกคนเลยค่ะ